สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับ A นะครับคันแรกของ A นะครับในช่องของ A นั่นเองนะครับก็คือชุดแต่งนะครับ F150 Wide Body นะครับเป็นทรง USA นะครับมีอะไรบ้างนะครับพามาชมกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงของเราอันนี้คือใช้งานได้จริงนะครับเจาะจริงนะครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับก็คือ ชุดมาในชุดของมันเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกันชนด้านหน้านะครับก็มาในส่วนของตัวชุดF150 ของเรานะครับดูบึกบึนนะครับกระจังหน้า FORD มาแล้วนะครับแล้วก็ไฟ3ดวงด้านหน้าเป็นไฟสีส้ม นะครับและสิ่งสำคัญสำหรับชุดนี้นะครับ ไฟนั่นเองนะครับไฟของเรานี่แปลกใหม่นะครับอาจจะไม่เหมือนใครนะครับอาจจะไม่เหมือนใครก็อาจจะดูแบบว่าบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับต้องบอกว่า ตีโป่งนะครับก็คือชุด รถเขาจะตีโป่งออกมาถ้านะครับถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของตัว F150 นะครับสไตล์ USA หรือสไตล์อเมริกานั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญสำหรับ คันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือล้อแม็กนะครับนั้น ล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กขอบ 22 นะครับรัดด้วยยาง Amp นะครับ ซีรีส์ยางของเขาก็คือ 305 นั่นเองนะครับR12 12.5 นะครับ R22 นั่นเองนะครับ สีเขาจะเป็นสีเงินนะครับทำสีมาเรียบร้อยแล้วแน่นี่คือดูโคตรโหดนะครับ แล้วก็ของเรานะครับในส่วนของตัวเราใส่โช้ค Profender ให้กับลูกค้าด้วยนะครับพร้อมปรับระดับนะครับชุดแต่งนี้บอกเลยว่า ทรงนี้คือชุดแต่งจัดเต็มนะครับ สีแดงเลยนะครับก็ มาถึงในส่วนของตัว คิ้วล้อนะครับก็มาในทรงของตัวชุด F150 นั่นเองนะครับ Wide Body นะครับ USA ทรงสุลต่านนะครับและนี่เลยกระจกนะครับกระจกมองข้างของเรานะครับเป็น Clearview นะครับก็มาดูด้านนี้ดีกว่านะครับเป็น สองชั้นนะครับก็คือว่า เวลาใส่ด้วยที่ว่ารถของเรามาสูงอยู่แล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวไว้มองด้านข้างนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองนะครับแล้วก็มาด้วยข้างบนนะครับ rack หลังคาของเรานะครับมาพร้อมกับไฟบาร์ไฟ light bar นะครับเอาไว้ลุยออฟโรดนะครับนี่จัดเต็มแน่นอนนะครับชุดนี้นะครับผม มาดูด้านหลังของเรา roll bar ของเรานะครับเป็น roll bar option นะครับเป็น 4WD นะครับหรือของ Performance นั่นเองนะครับก็เป็นเหล็กนะครับ ชุดนี้นะครับแล้วก็มีไฟ4ดวงนะครับเป็นไฟสปอตไลท์หรือไฟ light bar นั่นเองนะครับมี4ดวงให้กับลูกค้าด้วยนะครับ และด้านหลังของเรานี่ไฮไลท์ด้านหลังนะครับโคตรเท่นะครับไฟท้ายนะครับมาพร้อมกับชุดในส่วนของตัว F150 หรือเป็นตัว USA นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับตีโป่งนะครับ ตัวนี้น่าจะทำเป็น ไม่ใช่ครอบนะครับพี่ ก็คือว่ามาแบบว่าชุดของมันเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะครับ ฝาท้ายของเขานะครับ และสิ่งสำคัญสำหรับด้านท้ายนะครับ ชุด option เหล็กด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับปากนกแก้วนะครับ เอาไว้ลากนะครับ นี่ ก็บอกเลยว่าชุดแต่งคันนี้นะครับ จัดเต็มนะครับ แน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Open Cab คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ก็ลูกค้าคนพิเศษของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันมาส่งมอบนะครับ พิเศษขนาดไหนนะครับ ออกไปแล้วคันที่4นะครับของ Ford ครับยังไม่รวมแบรนด์อื่นอีกนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว Open Cab นะครับ XLS นะครับ ราคาอยู่ที่ 814,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็จัดทรงชุดF150 นะครับ Body Kit นะครับ เป็นทรงอเมริกานะครับ ก็ พามาดูนะครับว่าแต่งอะไรบ้างมันโหดขนาดไหนนะครับ ไว้เจอกับเออีกที EP หน้านะครับ บ๊ายบาย